มีดหมอหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ เล่มนี้เป็นมีดด้ามปืนหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพซึ่ง มีแค่เล่มเดียวนะครับที่ผม ที่ผม ได้เก็บสะสมไว้ตอนนี้คือมีแค่เล่มนี้เล่มเดียว เป็นมีดที่รูปร่างลักษณะจะสวยงามแปลกตานะครับ บางคนอาจจะคิดว่าเป็นของหลวงพ่อลุ่งวัดหนองศรีนวลนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่มีดด้ามปืนแบบนี้เนี่ย จะเห็นในศิลปะของหลวงพ่อลุ่งนะครับซึ่งความเป็นจริงแล้วหลวงพ่อเดิมก็มีนะครับแต่ว่าจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่ เป็นมีดที่ท่านได้รับอิทธิพลมาจากหลวงพ่อลุ่ง เยอะมากนะครับ ความยาวก็สิบสองนิ้ว ด้ามรวมฝักนะครับถ้าเฉพาะใบเขาจะอยู่ที่เจ็ดนิ้ว เล่มนี้สวยงามมากแล้วก็รัดหวายไว้ให้ใหม่นะครับเพราะว่าของเดิมเขามันชำรุดไปแล้ว ด้วยความที่เป็นมีดยุคต้นๆนะครับ อืม เก่าแก่สวยงามมากแต่ว่าเป็นมีดที่อยู่ อ่าคือคงสภาพความงดงามไว้ได้สมบูรณ์ก็คือเป็นมีดที่ แทบไม่ผ่านการใช้งานเลยคือไม่มีรอยช้ำให้เห็นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่ อยากเก็บอยากสะสมมีดทรงสวยๆลักษณะแปลกๆอันนี้พูดกันตรงๆนะครับเพราะว่าลักษณะเขาเนี่ยจะ ถ้าเป็นคนที่ไม่ศึกษาด้านวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมเนี่ยอาจจะไม่เคย รู้ไม่เคยเห็นมีดลักษณะแบบนี้เลยนะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะว่าก่อนว่ามีนะครับไม่ใช่ไม่มีนะเพียงแต่ว่าจะนานๆเจอสักทีนะครับ แม้แต่ตัวของผมเองตอนนี้ก็ มีเล่มเดียวนะครับซึ่งก็ได้มานานมากแล้ว ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครจะเป็นเจ้าของเขานะครับ ต้องบอกเลยว่าคุ้มค่ามากเพราะว่าสวยงามมากสภาพมีดคือไม่ช้ำเลย เหล็กเป็นเหล็กเก่ามากนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ อ่าเขาเป็นมีดที่ไม่ได้ผ่านการใช้งานมาเลยเจ้าของเดิมก็เป็นข้าราชการนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยจะไม่เห็นความ สมบุกสมบันของเขานะครับ บางคนอาจจะเข้าใจว่าเป็นมีดใหม่ ไม่ทันยุคหลวงพ่อแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับนี่แหละครับ คือมีดยุคต้นๆหลวงพ่อเดิมที่ได้รับ ศิลปะจากหลวงพ่อลุ่งวัดหนองศรีนวลนะครับ เป็นมีดที่ หลวงพ่อเดิมนะครับปลุกเสกไว้ตั้งแต่ยุคต้นๆนะครับ ตั้งแต่สมัยหลวงพ่อเดิมไปเรียนทำมีดกับหลวงพ่อลุ่งวัดหนองศรีนวลนะครับเพราะว่าหลวงพ่อลุ่งท่านทำมีดก่อนหลวงพ่อเดิมเนาะเพราะฉะนั้นแล้ว ลักษณะทางกายภาพภายนอกอะไรก็จะมีความคล้ายกันบ้างนะครับแต่ก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ มียุคต้นๆลวดลายอะไรก็จะไม่เยอะมากนะครับ ก็แล้วแต่ใครจะชอบนะครับ ใครจะดูออกเนาะว่าเป็นมีดแท้นะครับ บางคนเคยมีคนมาคอมเมนต์ว่าเป็นมีดเก๊มีดไม่ทันยุคก็แล้วแต่เขานะครับ เราจะให้เช่าบูชาเฉพาะคนที่ดูมีดเป็นนะครับ อืม ใครชอบสนใจมีดสวยๆ มีดยุคต้นๆ ลักษณะสวยงามแปลกตาก็ตอนนี้อ้ำก็จะเหลือแค่ด้ามปืนเล่มเดียวนะครับ ถ้าเป็นทรงอีโต้เนี่ยก็ปล่อยไปแล้วเรียบร้อยเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่ชื่นชอบมีดศิลปะยุคต้นๆ สวยงามแปลกตาเท่ๆนะครับ บางคนเรียกว่ามีดทรงจิ๊กโก๋นะ อาจจะมีตำหนินิดนึงก็คือตรงนี้นะครับ เหมือนเจ้าของเดิมเขาจะทำร่วงหรือยังไงเนี่ยแหละนะครับ ก็ได้มายังไงปล่อยแบบนั้นนะครับ หาไม่ได้แล้วด้วยนะ ฉะนั้นใครชื่นชอบสนใจวัตถุมงคลแท้ๆนะครับ เข้มขลังของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ